มาค่ะจะใช้ไพ่ The Love Truth Oracle ในการดูให้คุณนะคะว่า ความรักอยากบอกอะไรคุณสำหรับคนที่มีความรักทุกคนนะคะ ความรักอยากบอกอะไรคุณไพ่ใบที่หนึ่ง It's necessary for us to maintain a distance มันมีความจำเป็นที่เราต้องห่างกันไกลรักษาระยะห่างกัน ใบที่สองนะคะ I use material possession to mask my true self แล้วก็เขาก็เหมือนว่าใช้หน้ากากของเหมือนแสดงออกแบบไม่จริงใจอะนะคะ เพื่อที่จะปิดบังตัวตนที่แท้จริงของฉัน เช่นอาจจะทำมึนทำตึงทำเป็นไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ใบที่สาม I lost myself before เพราะว่าฉันเคยอาจจะแบบสูญเสียความเป็นตัวตนมาก่อนในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นตอนนี้เหมือนคุณกับเขาความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหากันแน่นอนเลยอ่ะใบสุดท้ายใบที่ 4 ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณนะตอนนี้ I trust you unconditionally แต่ยังไงก็ตาม เขาก็เชื่อว่าต่อให้เขาห่างไปอะไรเงี้ยเขาก็ยังเชื่อใจคุณว่าคุณคงจะไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังให้โอกาสดีๆกับเขานะคะ